พี่น้องนะลูกมันได้นอนเลยนะ
ถ้าแต่เราเนี่ย
สบายดี มาบีบสิวให้ยายนะคะ
อืม
อืมปวดปวดสูเสร็จใส่แพร่แล้วเนาะยาย
มันบ่เห็นเลยสิ บ่เห็นเลยสิ
อืม ยังไม่ได้เอาอัน
ถ่ายไว้รถจักสี่ห้านาทีแล้วก็ยาย
บ่ได้เอากระดาษเช็ดชู่มาให้
น่ะห้องยายน่ะ ห้องยายน่ะบีบม่วนน่ะ
ใช้ให้เบิ่งหน่อยติบีบนั่นก็มือเพิ่นน่ะบัง
<laughs> นะห้องไรออกง่ายง่ายอย่าบังครับ อย่าบังครับ บังมือตัวเองอู
อย่าบังคับหนู
ตัว้ผู้ลูกก็จะบังคับ
ทำความสวยให้ยาย
เมื่อเอายังเน้นออกนะ
ก็นี่นี่
นึกว่าเขียวน่ะสิ
อืมบอเอาไว้
หยิบบ่
ห้องยายน่ะออกง่ายง่าย
คือง่ายแท้
อย่าเอาแห้งนะแต่กูเจ็บ
ฮะ
มันอยู่บนเข่ง
อะไรก็แม่แต่
บ่
เราขายมันแล้วก็มัน
ว่าห้องเสีย
รถใส่ลุย อืม
หนีเฮือนลุงหงนี่
จักแล้ว
เอาละมาอะไรเฮ้ย
รถตู้เสียเอ
มันมาอะไร
เห็นจะบ่จอย
บ่ได้ว่าบักเอนั่นบักเอน่ะตะกี้น่ะหนีแต่พุ่นน้องก็มาก็ดอก
เห็น เอาบ่ทางประตูอีพุ่นมันจังสิเห็น มันจังสิเห็นตอนบีบ
บ่เมียอัน เมียกับบ้านอยู่ท้องบักใหญ่นี่ก็ดอก
คือสิออกแล้วบ่
ออกออกที่บอกว่าใหญ่ๆน่ะสิ
เออ มาแล้วเขาก็อยู่นำเมียอยู่ในนี่แล้วอีน้าแล้วว่ากูก็ตะกี้น่ะมันบ่ได้มานะ
อุ๊ยนั่นละสิแตกตุ้ยซะเจ้า
แต่ข้าวอีไก่อีตู้เราว่าบ่ให้อันนะบ่ให้หายมันได้มันก็ได้ลูกแล้วแต่ก่อนนี้คันมึงอยากว่าอีหยัง
<laughs>
อืมสิโอ้โห
ออกอยู่สิ
อืม
ชูน่ะบ่ไปเอากระดาษเลยมาให้มันเช็ดใช้กระดาษเช็ดชู่เนาะ
โอ้สิ
อืมคือลายฉันอันนี้นะ
อืมเจ้าอย่าเจ็บได้ยายห้วย
โอ้ยกูเจ็บอยู่
คอยบ่ให้เจ็บถ้ายามคอยบีบ
กูก็เจ็บแต่ว่าเฮ้ย
อดเอาง่ายเลยเท่าเลย
อืมมันจะเฒ่าแล้วมันสิใหญ่ว่ามันเฒ่า
น้อยกับลูก น้อยกับลูก น้อยลูกก็หายอีกแล้วนี่
เจ็บก็บ่ให้เจ็บได้เดี๋ยวนี้
น้อยเลยซื้อเลย
เห็นอยู่ตุ้ย
เฮ็ด
มือมึงนะบัง
อ่า
เดี๋ยวเฮ้ย
อ่าลูกคนนี้
คอยบ่ได้โกดแฮงได้ยาย โอ้ย
เอาทั้งควงบ่สิ
พอนี่
ไปหาพ่อในเออควงเอาได้อเฮ้ย
อือ
เอามือกระบังกล้อง
พร้อม พร้อมใจกันโซ่บ่
กูเจ็บเลยสิ
นี่ค่อยนะกดค่อยๆนึงก็ยังว่าอดเอานี่
แล้วหัวคิ้วนี่สิ
มดแต่พอมดคือว่าครบในเตียงนี่นะ
อ๋อคือเป็นบ้าคันมื้อนี้นะกูเป็นอีหยัง
มันมีมดได้ในเตียง
มันครบกูนะเด้หมดกะเฮ้ย
มึงแหน่ผมมันเป็นปื้นขึ้นหมดเลยนี่
อีหยังบ่แม่นมดครบมึงบ่สิ
หมดคันอยู่นี่นะ
จ้า เอายาน้ำจอยทาเลยนี่เจ้าจะเจ็บเด้อมึงเน่นมันยุ่มๆอยู่นี่
อืม
ถ่ายใส่หัวสิว
มันเหม็นมันเหม็น
ชี้กล่องมันคือขาวฮะ
ซื้อมาไว้กลางคืนละสี
<laughs>
ล่างมันบ่ได้คือสีดได้มันบ่ได้อันนั้นมันก็เข้าไปแต่ช่อง ซื้อมาสีดนะ
ขึ้นเด้ ไม่ได้ใช่
สร้าง
อันนี้บ่ได้แม่นซิวสาวนะคะ
สิวแก่
ซิวแก่
<laughs>
ที่เถา
<laughs> ซิวเข่าเลยนะยาย
แต่บ่
นะ
ที่ตะเดี๋ยวมันก็มีนะ
มันคือยังมีเลยเลยนะยาย
อ๋อมันก็ดันขึ้นมาเรื่อยๆมันก็ดันขึ้นมาเรื่อยๆ
จากกลัวกูทาครีมอันนี้บ่ โอเค
ทาครีมอันบัว
อืม
แล้วครีม
ว่าขึ้น
หิมะ
มันเป็นอันป่องๆ
ตัวใหญ่ตัวยาว
บัวหิมะ
ป่อง
คุณ
บัวหิมะ
เออพอ
อืม
มันเป็นน้ำอันนั้นบ่
เฮาบ่ได้ทานะเฮาใช้ L'Oreal <laughs> ใช้ L'Oreal
มันทาก็ ทาก็คือได้เป็นสาวแล้วมันบ่ทันเฒ่า
มันบ่ทันเฒ่าจอยมึงน่ะ มันเป็นสิวอุดตันของอีแม่น่ะ
อืมหาใครแต่มันออกง่ายยาย ข้อยก็บ่ได้กดแฮงได้ยายเจ็บได้ บ่เจ็บยาย
เจ็บ วันที่อยู่ที่
อืมบางแน่ผู้มีขยำมีขยำ
น้องปะโนน่ะก็หลายหลาย
กูบ่ได้แย่งแรงนึงกูก็ว่า
นางว่างๆนางก็มาบีบสิวจักหน่อยนี่นางก็สิไป
กูมือกูลูบเบิ่งอะนะ
อ้าวแมงแคงโอ้แมงแคงโอ้แมงแคง
มาเต่ามาเลยเนาะ
อ่าแต่ก็
อืม
ไม่ต้อง
อันเก่าน่ะ
เอาขี้หมูนี่แหละมันแซ่บดี
อืมนางก็สิไปเบิ่งหมู่เลย
อย่าไปเอาอันเก่านะ
ลุงแดง
อือ
จักหน่อยนางก็สิไปเบิ่งหมู่เจ้า
เจ็บ
ผู้บ่าวซะ
ไปไล่หมู
ถ่ายลง YouTube
ผู้บ่าวอันสั่งมาว่าให้เอาหมูไปแลกกินพอซาย
ตาย คือสอง
<laughs> สิมายืมหมู
คันบ่ได้หมูพันแหละบ่ให้ไป
สิมายืมหมูแนงนี่แหละ
นางซีแหละ
ยืมแน่เด้
สิไปถ่ายลง
หมูเป็นราคาเด้
อ
สิไปถ่ายลง
เดี๋ยวนี้
YouTube อีก
อันแนงรวยแล้วโอ้ยสายแนงเด้
ตัวนี้ก็สิ ตัวนี้ก็บ่ไหวบ่หวันและอันคนมาเบิ่งหมูน่ะ คันแม่ยิงน่ะก็
เขาจะแห่มาเบิ่งหมูแล้ว
จนบ่มีหมูสิขายแล้วบ่นะ
สิ อันคันอันแม่ยิงน่ะก็
ออกนมนำก็บ่ทัน
คันแม่
อื
หมูนั่น
ยิงก็เพิ่นน่ะสิเซิงคันผู้ชายน่ะเมียเพิ่นเซิงผัดมาน่ะลุ้นลุ้น
ม
บ่ไหว
แต่ละมื้อน่ะบ่ไหวก็ยังว่า
เจ้าย่านช้ำมันบ่
มาอีหยังอันเฒ่าๆน่ะมานะ
มาเบิ่งหมู
เบิ่งหมูเฮ้ยเขาเจ้า
เพิ่นก็เฮ็ดชุ่มไว้ในคอกหมู
แม่นหยังเลือกขายให้แต่ผู้สาวซ้ำน้อยติหมูบ่ เฒ่าๆบ่ขายให้บ่เฮาเท่าไหร่ อาโก
อันนี้สิได้เมียมานอยู่คือสิแล้ว
แนวใดก็ดูสิได้
เนาะ
น้องเป็นมานอยู่
ลูกอยู่
กำไรเด้อบัดได้เมียม่านโลดบ่ได้เซิงก็ม่านโลด
แล้วคือผัวกูเว้าแล้วคันได้ลูกไผ่ได้ลูกแฮ่งคัก
เนาะได้ใส่ลูกเขาพอกำไรล้วนๆเห็นบ่บักนั้นเนาะมัน
อ้าว อืม
ลูกสองบ่สองคนบ่
โอ้ยเป็นผู้สาวแล้ว
จ้อง
ทั้งคนน่ะ
นมหน้าก็เฮ็ดหมดแหละ
อืม
บ่พอต่อค่าดองอะนมหน้าอิหยังเขาก็เฮ็ด
เฮ็ดมาแพงเนาะ
อืม
มันได้ยายเอ้ยมีความสุขได้ได้ไปบีบซิวให้ยาย
ไปขี่รถไถน้ำลุงยังเด้น่ะลุงยังนอนถ่ากินตำกล้วย ไปขี่รถไถน้ำลุงนะ
ชี้ทายใช่มึงบ่คือทายใช่ยาย
ทายใส่ซิวก็ได้
กูเลยทายใช่มึง
กูงามบ่
มาถ่ายกูเด้อ
แล้วก็งามแหละ
ยายนะแห้งกะลักอายนะบ่แน่เคิน
มันน่ะกูก็บ่ให้มึงบีบซ้ำ
ใช่ก็ก้มงงไปให้มันน่ะ
แล้วมันสิโง่เห็น
เจ้าพันสิแพงไว้อีหยังบ่ให้ค่อยบีบ
บีบก็บ่ให้ถ่าย
คม อันช่างเสริมสวยน่ะมาอัน
รับตาไว้เจ้าก็บ่เห็นแหละ
มาข่มเหงงานลูกค้า
ผมเพลงบีบซิวเด้อ
บ่ได้บีบแห้งเลยบีบก็ค่อยๆนี่เบิ่งแน่นี่ บีบก็บีบฟรีบ่ให้เจ็บ
ห้านอาปี
เจ็บก็บ่เจ็บ
เจ็บจักเทื่อมันเหี่ยวก็จะหยอด
ห้านซีอาปีซาลอน
นี่เดี๋ยวมันก็ อัปปีซาลอน
ฮัน ฮันซีอัปปีสลอน
ลิซซี่อัปปีซาลอนผู้ใดอยากกดซิวมาเด้อบ่
โอ้ย
กดฟรีคัน
กดฟรี
มันไม่อยาก
บ่ให้กดนาง
นะคะ
นะผัดมีอันนี้
ก็ตบ
เด้อทำมาโหง
ในหัวคิ้วมึงใน
ตรงเลย
ต้มตับกล้วย
อืมลายก็จังว่า
ใช่ในเด้อ
ได้ไหมจ๊ะ
คอยอยู่แน่ผู้
อันเหี่ยวจังหยอดสิ
บ่มีแต่ใบพันเขาถึงเงินทอนบ่
อืมมันบ่เจ็บปานใดดอกนะ
ไปซื้ออาหาร
<laughs>
เจ็บก็ค้างโลด
ขาก็มันเหี่ยวกูจะหยอดจังหวะ
เหี่ยวกันเหี่ยว
ว้ายกูเหี่ยวออกดี
เที่ยวกันเที่ยวรถบ่จิ
กูเหี่ยวออกดีมันสิแตกอื่นนั่นนี่
ห่อไป เงินครับ บิซิว
เอาช่างอัปปีสลอน
บ่ให้เจ็บก็ยังว่า
คมบ่ให้เจ็บบ่ให้ค้างจังหวะเดียวนี้
ยิปซี่
คัน
แล้ว
อัปปีซาลอน
อัน คันบ่ให้อัน
มันออกง่ายอยู่ของเจ้านะมันบ่ได้ใส่แฮง
พักขนาดนั้นลูก
น่ะปลวดปลวดปลวดออก
เด้อผักขะแยงแห้งน่ะกินกับ
น่าจะจ่ายให้
เลือดก็ออกหน่อยนึง
แล้วพักกันยังแห้งเหรอ
บ่ต้องเซ็ตเดี๋ยวเขาเซ็ตให้
มันทันหมดบ่สิ
นี่บวง
สิ
ทันหมด
อีก้อยมึงน่ะบ่
เบิดแล้วนะ
นี่บวงยาว
ไปเอาเอากระดาษทิชชู่มาให้มันเช็ดแน่ๆ
มันบ่อยเจ็บ
ทิดอีเล็กนั่น
ออกบ่สิมันออกบ่
อืม
นั่นพักกันยังแห้ง
ก็เป็นตะคากซีบ่
อืมมัน
พุดพุดออกบ่
กูน่ะเบิ่งหาเบิ่ง
มีความสุขนะ
บ่อีตุ้ยมันมันอยู่บ่อนเข่งอันนี้คันสิเว้านะ
ได้กูน่ะมักเบิ่งได้อันคลิปบีบสิวนะ
ในหน้าผากน่ะมันเข่งแล้วมันอันมันออกง่าย
เรามาหวาน
มาลักลี่แล้วบ่ไหว
คันแถวแก้มแถวนี้น่ะยากเนาะที่มันเหี่ยว
อืม
แล้วถึงแล้วแม่จะจ่อยไหม อ้าว
อย่างเมาหมากเลย
ชี้กูน่ะเบิ่งห้องเฮลีอันมาไปเฮ็ดตาอันดึงอันตา
ผมงอกได้บ่ลกบ่ยะ
พี่ได้จอยในนี่สองอันใน
เบิดซ้ำ
ตุ้ย
การเขาดึงมาไว้
ผมงอกได้บ่ลกบ่
สองข้างนี่
พอดีเบิดหวนพอดีหัวโหลน
มันมาเห็นแล้วนะแต่มันบ่เห็นมา
อัน
ยอมเอาเลยผม
มันก็บ่ได้เห็นแล้วมันอยู่ตีนผมลาผมก็บ่เห็น
อยู่ในตีนผม
เขาดึงจองไปไว้นะ หมื่นห้า
อยู่มันอยู่เป็นแต่แซ่บไปแล้ว
กูก็บ่ได้ไปดึงตาขึ้นสิ
จักนาทีเหรอเฮ้ย
เฮ็ดตาสามชั้น
รู้จักนาทีแล้ว
แปดแล้ว
เอามาหอดสิบซะ
ฉันได้ได้อยู่เพิ่นปรากฏนะ
มันจะต่อบ่
ห่วยเฮ้ย
ว่าอัปปีสลอน ไผบ่ให้บีบ
กันน้อยๆแล้วจักหน่อยเพิ่นก็สิถูก
ไผบ่ให้บีบกระตบ
จักหน่อยก็สิถูกเหี่ยวถูกกันตดนี่ถ้าเบิ่งก็เพิ่นสิแตก
บ่เจ็บบ่เจ็บ
ไม่ชี้ให้หยังบ่
นะแยงข้างข้างนี้ก็
บ่ ไม่ชี้ให้หยัง
หือ
ข้างเออข้างนี้ก็ได้
บีบชี้ให้จ้า
อือเอาข้างนี้ก่อน เพิ่นจะบ่บ่ให้บ่ อีแม่ชีตีอีแม่น่ะบ่เห็นให้
ชี้ไม่ชี้ไหนเนี่ย
บีบซิ้วให้จ้า
อืม
บ่แม่นขาจ้าบ่
แม่ชีหยังแม่ชีน่ะ บอกแม่ชีหยังบอย
แต่จริงงาม
แม่ชีหยัง
บ้านน่ะ
แม่สีคนสวย
ว้าวดู ว้าวดูบอยแม่ชีหยัง แม่ชีหยัง
จริงงาม
แม่ชีหยัง
แม่ชีหีเหี่ยวสิ
ลูกนะก็มันบ่อยากเว้าความจริงมันเห็น
แม่ชีงาม
ไป แม่ชีหีเหี่ยวสิ
อย่าเว้าเด้อแม่ชีพวงน่ะลาสิให้
อืม คู่มือน่ะบ่ได้อยากเว้านะแม่ได้ใหญ่เป็นผู้สาวแล้ว
เออ
ง่ายอ่ะ
อืม
เขาเสียเสีย
ด้วยเห็นหมาเป็นเด็กมันตายช่องมือ
อืม
ลงอยู่เพื่อนปลีอยู่ มือ เลิกแล้วก็ย่างไปกับลูกไอ้ไม้นี่เราไป เห็นงานนะ
แค่แก้มนี่เจ็บอยู่บ่บ่เจ็บเท่าหน้าผากอะ
เพิ่นแล้วก็ย่างไปน้ำเขา
โอ้เจ็บนะ น้องบอลก็เจ็บน้องบอลก็บ่เจ็บ
อื
หามพรลงดูของเจ้าน่ะบอย
ม อืมปวดปวด
มันโหลดมันเปิดสั่ง
ใช้อันพรน่ะ
มันบ่เห็นหมดสิ
ใช้อันพรเสียง
มันก็เป็นอุดตันขึ้นมาใหม่สั่นละยายเอ้ย
เนี่ยของเขา
อืม
แมวมันบ่
ประมาณสิบนาทีแล้วพอก็ได้
ใช้จนสิบนาทีนะ กดเข้าไปเครื่องกลางเลยแต่ว่า